สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทยพิรมน การกุลวิทิตจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ เป็นแผลหายยากรักษาอย่างไรในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นแผลหายยากบ่งบอกอะไร มันบ่งบอกถึงเลือดกับน้ำเหลืองหรือธาตุน้ำในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ว่ามันแข็งแรงไม่พอนะคะ เวลามีสิ่งแปลกปลอมนะกองทหารในตัวเรานะคะ ไม่สามารถรักษาหรือกำจัดตัวเชื้อตรงนั้นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราเป็นเบาหวานนะก็แสดงว่าเลือดเรานะคะนะกำลังเป็นน้ำหวานนะคะ เพราะฉะนั้นนะเชื้อโรคมันก็จะร่าเริงนะคะ แผลก็จะแช่อยู่ในน้ำตาลนะ แผลก็จะหายช้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกแผลหายยากต่างๆนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทยเราไม่ต้องผ่าตัดนะคะ ก็คือปรับเลือดกับน้ำเหลืองให้แข็งแรงขึ้นนะคะ พอแข็งแรงขึ้นแล้วแผลมันก็จะประสานได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือแนวทางในการรักษาในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ พฤติกรรมนะคะ หรือการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะธาตุของแต่ละคนร้อนเย็นไม่เหมือนกันนะคะ ทั้งนั้นหมอก็จะตรวจนะคะ ดูว่าแต่ละคนนะคะ แผลที่ไม่หายเพราะอะไรนะคะ แล้วก็จัดตำรับยาของแต่ละคนไปนะคะ เฉพาะรายเนาะเป็น personalized medicine นะคะ เพื่อปรับสมดุลให้ข้างในมันแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วแผลมันก็จะสมานนะคะทำหน้าที่ของเขาได้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ฝากความรู้ในทางการแพทย์แผนไทยเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ